สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัว YouTube เหมือนเดิมค่ะนะคะ รายงาน FC ทุกๆท่าน รายงาน FC ทั่วโลกเด้อค่ะเหลือใจเหลือใจ เหลือใจหลาย เหลือใจแล้วก็แบบว่ามีความเจ็บจี๊ดๆอยู่ในใจนะคะ ที่ว่าแบบไม่อยากเว้าฮอด คือด่าคักด่าแน่แท้นะคะ โอ้ยนะคะน้องหล่าไปเฮ็ดหยังให้น้อนะคะ ยังด่าอยู่นะคะโอ้ยตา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 ยข่อยที่เป็นลมกับปากเจ้าข่อยบ่เข้าใจคือกันว่าจงเกลียดจงชังอีหยังน้องหล่านักหนาคือว่าด่าแท้ด่าว่าว่าซั่นเดะหลายสิ่งหลายอย่าง เรา FC เขาเบิ่งเจ้าด่าอยู่ FC FC ทั่วโลกน่ะ เขาเบิ่งเจ้าด่าอยู่เข้าใจบ่เขา F FC เขาเบิ่งอยู่ว่าเจ้าว่าอีหยังน้องหล่าเราเจ้าที่ให้เขาไปช่วยเหลือน่ะ เสียใจด้วยที่เขาที่ไป อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันกับเจ้าไปด่าน้องหล่าอยู่ด่าอยู่ตลอด แล้วใครที่ไปช่วยเหลือ เจ้าบอกว่าให้ไปช่วยกันปั้นเพลง ให้บอกว่าให้ไปปั้นเพลงพวกเจ้า แล้วใครที่ไปช่วยเจ้าก็อยากฮู้ใครที่ไปช่วยเจ้า FC คนไหนที่ไปช่วยเจ้าช่วยกันไปปั้นเพลง เจ้าด่าน้องหลาเอาเปล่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 าด่าเจ้าทุนด่าเจ้าที่ว่าแบบที่เสียให้หายว่าเขาหับรางวัลก็หับรางวัลแบบโน้นแบบนี้รางวัลในที่ตื้อเปลี่ยนตื้อให้เขาเอ้ยนึกว่าบาปหนาที่กากินหัว รางวัลนี่บ่แม่นรางวัลต่ำๆเด้ สูงเด้ บาปกินหัวปาก ปาก โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เจ้าด่าคำลาเปล่าเปล่าเปล่าอยู่ เมื่อคืนนี่เจ้าก็ด่ากันอยู่สารพัดที่เจ้าเจ้าที่เว้า FC ทุกคนเขาเบิ่งกันหมดเขาเบิ่งเจ้ากันหมดช่องเจ้าจากใหญ่จากใหญ่จากโตคนสุดท้ายก็ยังเหลืออยู่เท่านี้ก็ว่าไอ้คำปากเจ้านั่นล่ะ อืม แล้วใครที่ไปใครก็ที่ไปตัวยใครก็ที่ไปตัวยเราก็จะว่าหาว่าหาว่า FC ใจแคบ หาว่าน้องหลาใจแคบ หาว่า FC ใจแคบใครที่ไปตัวยเจ้าเนี่ยว่าเจ้าด่าอยู่น่ะด่าน้องหลาอยู่น่ะด่าเปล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 ่าอยู่เมื่อคืนนี่เจ้าด่าอยู่เด้เบิ่งอยู่เด้ หาว่าเขาเฮ็ดงานขาดทุนแดขาดทุนแดแล้วที่นี่ก็บ่ไปช่วยเขามาโทษแล้วล่ะผลสุดท้ายก็มาลงที่น้องหลาน้องหลาเขาก็เว้าแล้ว เขาก็ไม่ได้สนใจดอก อยากเว้าอีหยังก็เว้าไป ปากเขาเขาที่ว่าอิหยังก็เว้าไป มือเขามีมีที่ว่าที่พิมพ์กับพิมพ์ไป อ่า มันต่างจิตต่างใจกัน ลูกพ่อแม่เดียวกันแท้ๆยังเลี้ยงกันบ่ได้เลยยังว่ากันบ่ได้เลย อ่าน้องเขาก็คิดถูกแล้ว เขาไปทางเขาเขาถูกแล้ว มีแต่เจ้าน่ะด่าด่าอยู่ ใจจืดใจดำกัน บ่มาช่วยปั่นเพลงส่งถึงสุดแล้ว แล้วก็บ่ยอมมาช่วยปั่นเพลงปั่นอีหยังนี่เลยคือว่าสูงสุด นี่ติคือว่าสูงสุดของน้องหลาน้องหลายังไปบ่สุดค่ะ น้องหลายังไปบ่สุดน้องหลายังอยู่ยังอยู่คือเก่าน้องหลาแต่ว่าเขาก็ดีที่ว่าดีกว่าเก่าเท่านั้นน่ะยังไปบ่สุดบ่สุดก็คือว่าพวกเจ้ายังด่าเขาอยู่ แล้วเขาก็ยังด่าเขาอยู่เราเราผู้ใดที่ไปกลับไปช่วยเจ้า ขอให้บอกแค่นี้ล่ะข่อยคนหนึ่งล่ะข่อยบ่ช่วยข่อยบ่เอาข่อยบ่มองซ้ำเพราะว่าไอ้กับปากนี่ล่ะ ปากที่ยังด่าน้องหลาอยู่น่ะใครที่กลับไปช่วย FC พ่อฮักแม่ฮัก FC น้องหลาทุกคนใครที่ไปช่วยบ่มีใครช่วยหรอก ไอ้ปากแบบพวกเจ้าเนี่ย เราก็เว้าแบบโอ้โหรางวัลจังสันรางวัลจังสี่โอ้โหแบบ นิสัยทรามมากเลย เลวมากทรามมากเลย บอกตรงๆเลยคนแบบนี้นะคะข่อยไปเห็นแล้วโอ้โหแบบเจ็บบ่ได้ว่าไผเด้อบ่ได้เอ่ยใส่เด้อแต่หูว่าสามทั้งสามทั้งเลว สุดยอด ที่คุณมาเกิดได้เป็นคนใดนี่สุดยอดเลยนะคะ ผู้ใดตรงคุณมาเกิดเนี่ยอยากหูจังเลยนั่งอยู่นั่นน่ะนะน้องหลาเป็นผู้หญิงก็ด่าอยู่นั่นนะด่าพ่อด่าแม่ตัวเองอยู่ซ้ำนั่นน่ะบ่เข้าใจคือกัน แล้วก็นั่งด่าตัวเองนำตัวเองก็เป็นผู้หญิงด่าอยู่นั่นนะโอ้ตายตายแล้วเมื่อคืนนี่เห็นด่าแบบใจจืดใจดำยังเว้าอยู่น่ะเว้าอยู่ซ้ำซากอยู่ซั่นน่ะ บ่มาตวยปันเพลงไขสิไปตวยอยากฮู้ไขสิมาตวยแบบนี้ อ่าก็เบิ่งเอาเด้ เบิ่งเอาไผสิไปตวย ถ้ายังด่าอยู่แบบนี้ไผสิไปตวย FC ไหนเขาสิไปตวยเขาก็แล่นหนีกันนั่นด้วย เขาเบิ่งซื่อๆบางเทื่อคอมเมนต์มาเขามากวนมาป่วนกันคอมเมนต์มาเขายังเบิ่งซื่อๆเลย FC สองร้อยสามร้อยคนบางช่องน่ะ FC น่ะ เขาก็ยังเบิ่งซื่อๆเลยเขาบ่ตอบโต้ ถ้าบ่จัดการไปนะ FC ก็สิไปหมดเจ้าของช่องน่ะเจ้าของถ้าเจ้าของช่องยังเปิดโอกาสให้อยู่น่ะ ยังเจ้าของช่องยังเปิดโอกาสให้คนป่วนมาเว้าน่ะ FC ก็สิหนีหมดเขาก็บ่เอา ตอนนี้เขายังเพ่งเล็งอยู่เขายังเบิ่งอยู่ ช่องใดไลฟ์สดก็ตามแต่ FC เบิ่งทุกช่อง เบิ่งการกระทำว่าว่าแบบถ้าคนมาป่วนแล้วถ้าคนมาป่วนถ้าคนแต่พวกสายป่วนมาป่วนมาเว้าอีหยังนี่สิจัดการบ่ เขาก็คุยอยู่เขาก็เบิ่งอยู่แต่ว่าเขาก็ยังบ่จัดการทันทีดอกแต่เขาก็ยังเบิ่งไป ตอนนี้ข่อยก็ยังเบิ่งอยู่ข่อยก็ยังเบิ่งอีกหลายคนเลยเพราะว่าข่อยฮู้ อีกหลายคนที่ข่อยเบิ่งนี่ข่อยจดไว้หมดนะอ่าคนนี้จังตีเด้อคนนี้จังตีเด้อคนนี้จังตีเด้อจดไว้แต่ว่าบ่ปาก ตอนนี้ข่อยก็ยังเบิ่งอยู่เบิ่งหลายคนซ้ำนะคะ FC เฮานี่แหละ FC ที่ว่าแบบอ่า บ่ค่อยชัดเจนเท่าใด มีหูมีตา มีหูมีตาข่อยก็เบิ่งแทบทุกช่องคือกัน ทุกช่องไม่ที่เว้าว่าจังใดชัดเจนบ่ชัดเจนอีหยังข่อยบ่ฮู้อ่านะคะ แต่ว่าข่อยก็คอยเบิ่งอยู่นะคะเพิ่นเบิ่งอยู่หลายคนนำแต่ว่าข่อยบ่เว้าว่าไผแหมข่อยก็มีหลังบ้านกันคือกันหลังบ้านเขาก็บอกให้สังเกตเบิ่งหลังบ้านเขาก็ยังคุยกันเลยให้สังเกตเบิ่งไปก่อนอย่าฟ้าวเว้าอีหยังข่อยก็สังเกตนี่นะคะ สังเกตเบิ่งก่อนอย่าฟ้าวเว้าอีหยังเขาบอกอย่าฟ้าวเว้าอีหยังเด้อให้ให้เงียบไปก่อนสังเกตเอาสังเกตเอาก่อนเขาว่าจังซั่นอ่าข่อยก็สังเกตเอา อืม ว่าสิมาจังไดถ้าสิให้ F C ไปซวยปั่นเพลงเหรอบ่ค่ะนะคะข่อยละคนหนึ่งข่อยบ่ไป F C ก็บ่ไป อ่าพ่อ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 แม่แม่เขาก็บ่ไปในเมื่อคุณยังด่าลูกสาวเขาอยู่ด่าน้องหลาอยู่ก็ยังก็อีหยังด่าเป็นเปรียบเป็นโตจังสั่นโตจังสี่เออก็ด่าตัวเองอะนะเพราะว่าตัวเองดีแค่ไหน ที่เขามาด่าเขาน่ะก็เปรียบตัวเองถ้าในเมื่อคุณด่าน้องหลาว่าเปรียบตัวเหมือนตัวอีหยังหรืออีหยังน่ะ คุณก็ด่าตัวคุณคือกัน คุณก็เปรียบเหมือนตัวอีหยังถ้าตรงถ้าบ่บ่แน่จริงนะคุณบ่ออกมาเว้าดอกถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณแบบว่าถ้าถ้าคุณแน่ถ้าคุณเป็นคนดีนะคุณต้องออกมาเว้าดีๆนี่คุณบ่ได้ออกมาเว้าดีเลย คุณเว้านะจิตใจคุณน่ะ ทั้งเลวทั้งทรามเลยที่บอกให้ฮู้ข่อยเบิ่งแล้วข่อยเบิ่งแล้วที่เดี๋ยวบ่ไหวนะคะเอาเบิ่งต่อไปกันก็แล้วกัน เขาบอกแล้วให้เบิ่งกันต่อไป เขาบ่ให้เว้าเขาให้เบิ่งต่อไป เบิ่งกิริยาวาจาคำพูดของมันว่าที่เป็นจังไดเราก็เบิ่งการกระทำของเขานำเบิ่งการที่ว่าเขาเฮ็ดอยู่ ปัจจุบันนี้เขาทำอะไรอยู่ อ่านะคะ ว่าเขาจะได้จังไดผลจะตามสนองเขาจังไดอ่านะคะ หลายๆคนนะคะ เขาเบิ่งอยู่เขาเจาะเบิ่งอยู่เด้อนะคะเขาเจาะเบิ่งอยู่เขามีหูมีตากันทั้งนั้นเขามีหลังบ้านกันเยอะแยะอ่านะคะ ชัดเจนบ่ชัดเจนนะคะ อ่าอันนั้นเบิ่งดูเบิ่งดูที่สมองตัวเองนี่แหละนะคะอ่าปากตัวเองนี่แหละอ่าปากตัวเองเว้าจังไดกับเขาตัวเองจังสั่นเบิ่งเวรกรรมมันมีจริงที่บอกให้ฮู้